สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อิ๋วก็มาเดินเล่นนะคะ เดินชมวัว งานประกวดวัวบราหมันนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งจัดขึ้นวันที่ 20 ถึงวันที่ 22 นะคะ ซึ่งตอนที่เราเดินนะคะ เราก็มาเจอนี่เลยแร่ก้อน E.V.S นะคะ เป็นแร่ก้อนไล่แมลงที่ใช้อยู่ที่ฟาร์มพาราดอนฟาร์มคือฟาร์มของพี่อิ๋วเองนะคะ วันนี้เราจะพาไปคุยกับเจ้าของร้านกันค่ะ เดี๋ยวตามมาเลย คุณเอสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะพี่ มาแวะเดินเล่นที่งานเหรอคะ
นี่คือคุณเอนะคะคือที่เรารู้จักนะคะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
เราใช้แร่ก้อนไล่แมลงอยู่แล้วนะคะ วันนี้อุ้ยดีใจมากเลยอ่ะ ได้มาเจอเจ้าของแบรนด์
อ๋อไม่ใช่เจ้าของแบรนด์พนักงาน
<laughs> เดี๋ยวให้คุณเอแนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่งค่ะ
เป็นพนักงานพนักงาน ค่ะก็สวัสดีค่ะเอนะคะจากบริษัท Dairy Rich นะคะตัวนี้ก็เราจำหน่ายตัวแร่ธาตุก้อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นแร่ธาตุก้อนของ E.V.S แร่ธาตุก้อนตัวนี้ก็จะไล่ยุงได้นะคะยุงแมลงวันได้เหมือนที่พี่อิ๋วเคยที่พี่อิ๋วใช้อยู่เลย
ค่ะ คือมันก็มีความแตกต่างจากแร่ก้อนทั่วไปจริงๆตอนแรกคิดนะคะว่าแร่ก้อนอะไรมันจะไล่แมลงได้
อืม อ้าวใช่ไหมแปลกไหม
คิดนะ แต่พอได้ใช้จริงอ้าว มันว้าวมากเลยค่ะทุกคน
อืม
แล้ววัวก็ชอบมากเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก้อนหนึ่ง <laughs>
ก้อนหนึ่งใช้ได้นานมาก
ทำเล็กกว่านี้ได้ไหม <laughs>
โอ้
ขอบคุณนักศึกษาเกษตรบุรีรัมย์นะครับที่ช่วยกันเก็บขยะ
มันใช้ได้นานเกินไปนะคะ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
ถ้าในงานเลยนะรายงานเนี่ยราคาพิเศษเลยนะคะจาก
คัดแยกขยะด้วยนะครับนักศึกษาช่วยกันคัดแยกขยะ
ปกติเนี่ยถ้าเราซื้อข้างนอกเนาะ
พวกขวดพวกกระป๋องแยกไว้ต่าง
380
ค่ะ
หาก
ถ้าในงานเนี่ยแค่ 350 เอง
ครับหากถุงไหนมันเต็มแล้วเปลี่ยนเลยนะครับ
350 มีตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 22
แยกขวดแยกกระป๋องออกต่างหากนะครับ
ใช่
ธันวานะคะ
เราจะเอาไปเข้าธนาคารขยะ
เหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งสามารถ
ใช่
ของเรา
มาได้ที่งานบุรีรัมย์นะคะ จะบอกว่า เนื้อเขาแน่น
แน่นมาก
แน่นมาก
เดินดูในบูธนะครับเดินดูในเต็นท์พักโคด้วยนะครับว่าขยะเขาเต็มไหม
นอกจากไล่แมลงแล้วความสามารถพิเศษเขามีอะไรอีกเพิ่มแร่ธาตุอะไรอีกบ้างอีก
ก็ตัวนี้จะเสริมวิตามิน ADE ด้วยไม่ได้มีแค่แร่ธาตุอย่างเดียวมีวิตามินด้วยค่ะ
หลายๆคนนะคะคุณเอเขาคิดว่าการที่ วัวเนี่ยไม่จำเป็นต้องเสริมแร่ธาตุจริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อ๋อใช่จริงๆแล้วต้องมีการเสริมแร่ธาตุด้วยนะคะเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับวัว
ใช่ ใช่ถึงมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เป็นอาหารหลักแต่ว่ามันเป็นแร่ธาตุที่วัวจำเป็นต้องได้รับต้องได้กินนะคะจะช่วยให้เขาแข็งแรงอุดมสมบูรณ์ร่าเริงด้วยนะคะและที่สำคัญ
อืม ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ ใช่ อารมณ์ดีเหมือนบักจ่อย
ใช่บอกใจ อารมณ์ดีมากนะคะวัวที่ฟาร์มก็อารมณ์ดีมากๆค่ะ
อารมณ์ดีมาก ค่ะ
แล้วก็ฝากไว้แล้วกันนะคะและก็ไล่แมลงนะคะ E.V.S นะคะถ้าสนใจติดต่อที่ไหนคะ
ก็ติดต่อที่เพจบริษัทก็ได้ค่ะบริษัท Dairy Rich นะคะประเทศไทยจำกัดเราก็ไม่ได้มีแค่ผลิตภัณฑ์แร่ธาตุก้อนอย่างเดียวเรามีนมผงสำหรับลูกวัวด้วยแล้วก็แร่ธาตุผงแร่ธาตุหลักพรีมิกวิตามินอะไรพวกนี้ด้วยค่ะ
ค่ะเบอร์โทรค่ะ
ค่ะ เบอร์โทร เป็นเบอร์โทรบริษัทเนาะ0639090999ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ